รายชื่อ 24 ทีมถูกเปิดเผยก่อนมหกรรมเดือนสิงหาคม จากตำนานอย่างเมเรยา ลุยส์ในยุค 1980 ไปจนถึงจูทิง เปาลา เอโกนู และทิยานา บาสโควิช ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การแข่งขัน FIVB Volleyball Women's U21 World Championship มีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมอาชีพ และเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการกีฬา Legends หลายยุคหลายสมัยรวมถึงเยกาเตเลนากาโมวา ชาเกลีน คาวาโย กาเบรา กิมาไลส์ และเบลิน มาติเนส ก็เคยปรากฏตัวครั้งแรกในรายการแข่งขันนี้ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นดาวเด่นในระดับสูงสุด ในปีนี้คลื่นลูกใหม่แห่งพรสวรรค์จะก้าวขึ้นมาเป็นจุดสนใจเมื่อ 24 ทีม มุ่งหน้าสู่เมืองสุราบายา เมืองใหญ่อันดับ 2 ของอินโดนีเซีย เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน U21 ชิงแชมป์โลกประจำปี 2025 ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 17 สิงหาคมนี้ ด้วยรายชื่อผู้เล่นที่ได้รับการประกาศแล้ว ผู้เล่นที่โดดเด่นจากทุกทวีป พร้อมที่จะสร้างชื่อเสียงของตัวเอง โดยมีทั้งแอลจีเรีย อาร์เจนตินา บราซิล บัลแกเรีย แคนาดา ชิลี จีน โครเอเชีย เช็กเกีย โดมินิกัน อียิปต์ อินโดนีเซีย อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลี เม็กซิโก โปแลนด์ ปอร์โตริโก เซอร์เบีย ไทย ตุนิเซีย ตุรกี อเมริกา และเวียดนามที่พร้อมลงชิงชัย ส่วนทีมอันดับสูงสุดจากการแข่งขันในปี 2023 ที่ผ่านมานี้ได้แก่จีนแชมป์โลก อิตาลีเหรียญเงิน และบราซิลเหรียญทองแดง จะกลับมาพร้อมกับรายชื่อผู้เล่นที่แข็งแกร่งอีกครั้งเพื่อไล่ล่าตำแหน่งแชมป์ในสุราบายา แชมป์เก่าจีนกลับมาพร้อมกับผู้เล่นชุดใหม่ที่โดดเด่นจากการแข่งขัน AVC Women's U20 Volleyball Championship เมื่อปีที่แล้ว ลิเบโรซุนหวันจิน บอลเลวเฉินโฮหยู และหัวเสาหลี่เฉินเสวียน ต่างได้รับเกียรติให้เป็น Dream Team ในขณะที่วีหลัง ฟ้านป๋อหนิง เพิ่มทั้งส่วนสูงและพลังการทำคะแนน หลังจากคว้าแชมป์ในปี 2023 ที่เม็กซิโก จีนก็ตั้งเป้าที่จะป้องกันแชมป์โลก U21 โดยผู้เล่นกลุ่มใหม่ที่ต้องการต่อยอดความสำเร็จนั้น อิตาลีนำหัวเสาเทเรซา มาเรียบอสโซ และบอลเลวลินดา แมนเฟรดินีกลับมา ซึ่งทั้งคู่ได้รับเลือกให้ติด Dream Team ในการแข่งขัน U20 European Championship ในปี 2024 พวกเขาจะผนึกกำลังกับลิเบโรแอนนา บาลาโล ซึ่งเป็นผู้เล่นเกมรับที่ไว้ใจได้ สร้างแกนหลักที่แข็งแกร่งในขณะที่อิตาลีตั้งเป้าที่จะก้าวไปอีกขั้นจากตำแหน่งรองแชมป์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว บราซิลมาพร้อมกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ และรูปร่างสูงใหญ่ เซตเตอร์ อแมนดา มูตูอาโน และบอลเลวโลนา คุสโควาสกี้ ได้รับเกียรติให้เป็น Dream Team ในการแข่งขัน South American U21 Championship ในปี 2024 พวกเขาจะผนึกกำลังกับหัวเสาเฮเลนาเวงและตัวทำคะแนนรีเบคก้า บอกเกส สร้างแกนหลักที่ทรงพลังสำหรับทีมที่ตั้งเป้าจะกลับสู่จุดสูงสุด กลุ่มทีมเต็งที่แข็งแกร่งจะลงสนามครบครัน ตุรกีส่งทีมที่ได้รับการตกแต่งด้วยถ้วยรางวัลมากที่สุดทีมหนึ่ง โดยมีผู้เล่นที่โดดเด่นหลายคนจากชัยชนะใน U20 European Championship ในปี 2024 เซตเตอร์ ดีไลออสเดเมีย ซึ่งเคยติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วจะกลับมาในฐานะ MVP และ Best Setter ของทัวร์นาเมนต์นั้น โดยมีหัวเสา เบงกา อิเลดา มุมคูล่า และลิซ่า ซาโฟโนวา ซึ่งทั้งคู่ได้รับเลือกให้เป็น Best Outside Hitter บีหลัง เบเลน เยเซียริมัก ยังนำพลังการทำคะแนนและประสบการณ์มาสู่ทีมที่ต้องการสานต่อความสำเร็จในระดับทวีปสู่เวทีระดับโลก สหรัฐอเมริกานำกลุ่มผู้เล่นเยาวชนที่เต็มไปด้วยพลังและความเคลื่อนไหว โดยมีผู้เล่นหลายคนที่มีประสบการณ์ในระดับนานาชาติ เซตเตอร์ เจนีวีฟ แฮร์ริส หัวเสา ออเดร เฟนแกน และฮาร์รี่ ทอมสัน และบีหลัง เฮนรี่ แอนเดอร์สัน นำทีมที่ต้องการสานต่อประเพณีที่แข็งแกร่งของประเทศในวอลเลย์บอลเยาวชนสู่การแข่งขันที่ดุเดือดอีกครั้ง ญี่ปุ่นกลับมาพร้อมกับหัวเสา มิคุ อากิโมโตะ ซึ่งเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดใน U19 World Championship ในปี 2023 และอันนา อุเอมุระ MVP ของ Asian U20 Championship ในปี 2022 เซตเตอร์ นีน่า คุมากาอิ ซึ่งได้รับเลือกให้เป็น Dream Team ในการแข่งขัน Asian U20 ล่าสุดก็อยู่ในทีมที่มีผู้เล่นลีกและสมดุล แอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะได้รับการเป็นตัวแทนอย่างดี เอตูมีจากตูนิเซีย MVP ของ African U20 Championship ในปี 2024 เป็นหัวหน้ากลุ่ม 3 ทีมจากแอฟริกาที่มั่นใจรวมถึงอียิปต์และแอลจีเรีย บีหลังอาริดาเบนนู ซึ่งได้รับเลือกให้เป็น Best Opposite ในทัวร์นาเมนต์นั้นนำการโจมตีของแอลจีเรีย ในขณะที่อียิปต์ส่งทีมเยาวชนที่มีผู้เล่นโดดเด่นในประเทศหลายคนเพื่อสร้างความประทับใจ เวียดนามเองนะครับพึ่งพาบีหลังฟาร์มกวิงเฮืองที่ส่งพลังเพื่อนำการทำคะแนนในขณะที่เจ้าภาพอินโดนีเซีย พึ่งพาลิเบโรซาวาอาเลียจัสมิน เพื่อเสริมความมั่นคงในการป้องกันต่อหน้าแฟนๆในบ้าน อาร์เจนตินา สาธารณรัฐโดมินิกัน เซอร์เบีย และไทยเป็นหนึ่งในทีมอื่นๆที่น่าจับตามอง โดยหลายทีมมีผู้เล่นที่เคยได้รับรางวัลเยาวชนระดับนานาชาติ และมีประสบการณ์ในสโมสรระดับสูงสุด ในส่วนของ U21 ของไทยนะครับที่ปรากฏใน Database มีที่ประกาศไว้ 17 คนดังนี้นะครับ Setter 2 คน ชลันทรกับกนกพร Opposite 3 คนครับณัฐวรรณ ประพัชยา Waratthaya Outside Hitter 6 คนครับ กาญจนา ขวัญนภัส นุชนาถ Sirikanda Supawadee Warisara ในส่วน Middle-blocker ครับ 4 คน Nattharika Phattharawadee Sasithon Thipsuda และ Libero ครับ 2 คน กัญญารัตน์และก็นิชากร ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสารวอลเลย์บอลเป็นประจำนะครับ